เราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนแล้วก็ทั้งมิ้นเองด้วยครับก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ หรือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างอย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าเอ่อคนก็ให้ความรักกับอ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นเองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วยครับแต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อนไหมคะ
ครับ โอ้โห
โอกาสพัฒนาค่ะ
ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแหละว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่ก็ก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอ่ะก็ก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ ก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ ก็เหมือนเป็นการให้ให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ให้เห็นคลิปเราคือไม่ไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันครับ
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยอย่าหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยครับไมกี้กับเทศเนี่ยครับความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มียุมหัวเตะเตะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมคอนเสิร์ต
ไหนแล้ว
คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็ มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ <laughs> จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง และ
อันนี้รู้แล้ว
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหนขอพูดในโชว์ของพี่แล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับผมครับผม
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะเอาหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋ออ๋อ
<laughs> อะไรแบบนั้นน่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วย